สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรครับผม
เปลี่ยนสักนิดค่ะ พิชิตอ้วนลงพุง
เปลี่ยนยังไงครับผม
อ่า เปลี่ยนการใช้ชีวิตเล็กๆน้อยๆเองค่ะ ในการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะ
ครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับเรามีข้อแนะนำก็คือว่าอย่างที่หนึ่งเลยก็คือว่าออกกำลังกายบ้างนะครับ
ค่ะ อา สัปดาห์หนึ่ง สามถึงสี่ วันนะคะ แล้วก็เบาๆก็ได้ค่ะ ครั้งหนึ่งประมาณแบบ สามสิบ นาทีนะคะ ก็สามารถจะใช้ได้แล้ว
ครับผมครับข้อสองก็คือว่าควบคุมน้ำหนักตัวให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่มันเหมาะสมครับ
อืม ค่ะ เหมาะสมเนี่ยบางคนก็แบบนึกไม่ออกว่าเหมาะสมคือยังไง ถ้าผู้หญิงนะคะ ลองเอาส่วนสูงนะคะ ลบด้วย หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็บวกหรือลบได้อีกไม่เกิน ห้า นะคะ อีก ห้า กิโลนะคะ แล้วก็ผู้ชายค่ะ คุณพี่ตุ้ม
ครับผมครับ
ส่วนสูงลบ หนึ่งร้อย แล้วก็บวกหรือลบได้ไม่เกิน
ครับ
ห้า กิโล หรือวัดรอบเอวก็ได้ค่ะ
ครับผมครับ วัดรอบเอวใช่ไหมครับผู้หญิงนี่เท่าไหร่นะครับ
อ่าถ้า ผู้หญิงเนี่ยรอบเอวไม่ควรเกินแปดสิบเซน
แปดสิบเซนใช่อ่าผู้ชาย
อ่า ผู้ชายรอบเอวไม่ควรเกินเท่าไหร่นะคะเก้าสิบเซนจำไม่ได้โอเค
เก้าสิบเซนครับผมอ่า ครับผมครับเพราะนี่คืออย่าให้มันเกินไปตรงนั้นแค่นั้นเองนะครับข้อสามก็คือว่าเลือกบริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพครับ
ค่ะอืม ค่ะ เช่นเวลาเราทานอาหาร หนึ่ง มื้อจัด หนึ่ง จานนะคะ ครึ่งจานน่ะเป็นผักไปเลยค่ะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งอ่ะแบ่งสัดส่วนระหว่างโปรตีนที่เป็นโปรตีนที่ไขมันน้อยกับอ่า
อืม
คาร์โบไฮเดรตที่เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดดีค่ะ
ครับผมครับและสุดท้ายนะครับหลีกเลี่ยงอาหารหวานมันเข้ม
อา เราลดการปรุงลงค่อยๆลดค่ะนะคะ โดยที่ใน อ่า วันหนึ่งเนี่ยน้ำตาลเนี่ยไม่ควรเกิน หกช้อนชาหรือยี่สิบสี่
หกช้อนชาครับผมครับ
กรัม
ครับ
แล้วก็ไขมันนะคะ ไม่ควรเกิน หก ช้อนชาเหมือนกัน อันนี้ทุกมื้อรวมกันนะคะ
ครับผมครับ
แล้วก็เกลือหรือว่าโซเดียมเนี่ยไม่ควรเกิน หนึ่ง ช้อนชาหรือประมาณ สองพัน มิลลิกรัมค่ะอืม
ครับผมครับอันนี้ก็คือว่าถ้าเราเปลี่ยนวิธีนี้เปลี่ยนวิถีชีวิตเล็กน้อยเนี่ยนะครับก็คือมันสามารถทำให้เรามีรูปร่างที่เหมาะสมได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมครับ
นะ ข้อมูลดีๆแบบนี้จาก
คุณพี่ตุ้มครับผม
และโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จับเพชร
ห้าสิบ ยังฟิตได้
บ๊ายบายครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ